ระยะทางนั้นพิสูจน์ฝีเท้าม้า กาลเวลานั้นพิสูจน์ที่ปลายผล ทุ่มเทงานครึ่งชีวิต อุทิศตน บังเกิดผล ประจักษ์แจ้งแก่สายตา ขออำนาจคุณพระศรีที่ศักดิ์สิทธิ์ เนรมิตพรประเสริฐที่ใฝ่หา บันดาลสุข นิรทุกข์อยู่ทุกครา สุขกายา อายุมั่นขวัญยืนเอ่ย
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
ครูโสภา ชูวิวัฒน์รัตนกุล เกิดเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พุทธศักราช 2506 เป็นบุตรของคุณพ่อเมียนใจหาญ คุณแม่ทิพย์ใจหาญ ท่านเป็นบุตรคนที่สองในจำนวนพี่น้อง 4 คน และเป็นคนจังหวัดกระบี่โดยกำเนิด ประวัติการศึกษา จบประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง สาขาคณิตศาสตร์ สถาบันราชภัฏภูเก็ต จบปริญญาตรี สาขาวิชาประถมศึกษา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จบปริญญาตรี สาขามัธยมศึกษา วิชาเอกคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช จบปริญญาโท สาขาหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยรามคำแหง รับราชการเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2527 ณ โรงเรียนบ้านช่องเสียด ต่อมาในปีพุทธศักราช 2529 ย้ายมาช่วยราชการ ณ โรงเรียนอนุบาลคลองท่อม ในปีพุทธศักราช 2529 ย้ายมาเป็นครูสอนที่โรงเรียนบ้านทรายขาว และในปีพุทธศักราช 2534 ท่านได้ย้ายมาเป็นครูสอนที่โรงเรียนบ้านย่านอุดม จนปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ณ โรงเรียนแห่งนี้จนถึงวาระเกษียณอายุราชการ รวมเป็นเวลา 39 ปี ตลอดการทำงานเป็นครูสอน ท่านได้ยึดคติประจำใจที่ว่าคนที่ไม่ทำอะไร คือคนไม่ทำอะไรเลย 39 ปีที่เป็นครูอยู่กับศิษย์ ยอมอุทิศกายาผาภิรมย์ จากทรายขาวก้าวสู่ย่านอุดมสุขสรรสม บ่มวิชาช่วยพาชาติ แม้นกิจหนักรักฝ่าปัญหาแก้ ตั้งแน่วแน่ พิศหาปัญญาปราชญ์ ท่านเลิศล้ำ สร้างสรรค์แสนสามารถ ประชาราษฎร์ก้าวหน้าพามั่นคง โสภาแปลว่าหญิงงาม อร่ามพัฒน์ชูวิวัฒน์รัตนกุล กุลประสงค์ งานราชการ การเปลี่ยนเกษียณลงขอพระจง คุ้มครองท่านนิรันดร
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรชยาจินดาวงศ์เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนบ้านญาติอุดมค่ะ วันนี้หนูจะมาพูดความในใจ ให้คุณครูโสภาชูวิวัฒน์รัตนกุล เนื่องในโอกาสวันเกษียณค่ะ ตั้งแต่หนูเข้าไปเรียนจนสำเร็จการศึกษาและจบออกมา มีความทรงจำมากมาย คุณครูคอยอบรมสั่งสอนตักเตือนว่ากล่าวในเรื่องที่ดีและไม่ดี และยังเป็นที่ปรึกษาที่ดีของนักเรียนทุกๆคนค่ะ คอยช่วยเหลือและ support นักเรียนทุกคนมาตลอด และขอโทษบางครั้งที่ทำให้ครูเสียใจและผิดหวังบ้าง แต่ทุกครั้งหนูทำดีที่สุดแล้วค่ะ จากนี้ขอให้ครูมีความสุขหลังชีวิตหลังเกษียณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะครูโส หนูขอให้ครูโสมีสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาว ไม่เจ็บไม่ไข้ ใช้ชีวิตหลังวันเกษียณอย่างมีความสุข หนูขอขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณครูเคยมอบให้หนู คอยเตือนหนู คอยเป็นห่วงหนู คอยดูแลหนูเป็นอย่างดี และหนูขอให้ครูโสมีความสุขมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูผักบุ้งนะคะครูโส หนูก็ต้องขอแสดงความยินดีกับครูโสด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณครูโสสำหรับประสบการณ์และก็ความรู้นะคะคำตักเตือนที่สั่งสอนหนูมา แล้วก็ขอให้ครูโสใช้ชีวิตหลังวัยเกษียณนี้อย่างมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรของพวกเรานะคะ แล้วก็ยังรักและคิดถึงเสมอค่ะ ค่ะ
หนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะครูโสหนูขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะที่ว่าครูโสเคยให้กับหนูไว้ครูโสคือคนที่ว่าให้ประสบการณ์กับหนูไว้เยอะมากแล้วก็ให้วิชาติดตัวหนูมาเยอะมากๆเหมือนกันค่ะหนูขอบคุณนะคะที่ว่าคอยเตือนหนูในบางครั้งที่หนูอาจจะแบบดื้อหรือว่าไม่คำฟังสั่งสอนบ้างแต่ครูโสก็แบบยังรักแล้วก็ยังเอ็นดูหนูอยู่นะคะก็หนูขอให้ครูโสในวัยเกษียณมีความสุขแล้วก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะหนูเคารพรักและเคารพครูโสมาตลอดนะคะ รักแล้วก็คิดถึงเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับครูโส ผมขอเป็นตัวแทนของนักเรียนทุกคนในห้องป.4 ขอให้ครูโสมีความสุขใช้ชีวิตในวัยเกษียณอย่างมีความสุข สุขภาพแข็งแรง แล้วพวกเราจะคิดถึงครูโสนะครับ
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี